ตอนที่6มาเฟียเถื่อนได้พบรัก ร่างบางถูกอุ้มตัวมาที่ห้องใหญ่ ที่เป็นสีดำตัดขาวและคุมโทนสีนี้ทั่วทั้งห้อง คุณพาฉันมาที่นี่ทำไม เสียงของลลิตาพูดออกมาด้วยความสงสัย เมื่อร่างใหญ่วางร่างของเธอลงที่เตียงนอน ของเขาพร้อมกับค่อมตัวของเธอเอาไว้ด้วย โดยที่สวมชุดคลุม ที่เขาสวมใส่อยู่นั้น เลิกขึ้นมาจนเกือบจะเห็นอะไรที่ซ่อนเอาไว้ใต้ขาของเขา ลลิตาเบี่ยงหน้าหนีหลบไปทางอื่นในทันที แซนฟาโรเอลเหมือนจะรู้ เขายิ่งทิ้งน้ำหนักตัวของเขาลงไปแนบชิดกับลลิตามากขึ้นไปอีก คุณจะทำอะไรฉัน มันหนักนะ มาทับฉันทำไมเนี่ย เสียงเบาๆพูดออกมาของลลิตา เรียกฉันว่าฟาโรเอลสิ เสียงเข้มพูดออกมาที่ข้างหูของลลิตา ทำไมต้องเรียกว่าฟาโรเอลด้วย เป็นชื่อของคุณเหรอ ถ้าเป็นชื่อของคุณมันยาว ฉันขอเรียกชื่อคุณว่าคุณแอล ก็แล้วกัน ได้ไหม ลลิตาพูดออกมาพร้อมกับหันมาสบสายตากับร่างใหญ่ที่นอนทับตัวของเธอตอนนี้ แอล อย่างนั้นหรือ เสียงเยือกเย็นกลับเป็นเสียงที่ดูอ่อนไหวกับชื่อนี้ขึ้นมาในทันที เพราะนานมากแล้วที่ไม่มีใครเรียกชื่อนี้ของเขา คุณแอล ฉันหนักตัวของคุณใหญ่มาทับฉันแบบนี้ฉันหายใจไม่ออกนะ ลลิตาพูดออกมาอย่างหวั่นๆ เพราะยิ่งใกล้ชิดมากเท่าไหร่ร่างกายของเธอนั้นมันกลับมีอะไรบางอย่างก่อเกิดขึ้นมาเพราะความรู้สึกใกล้ชิดแนบเนื้อ แบบนี้เธอไม่เคยมีมาก่อนมันทำให้เธอสับสนและ หวั่นๆขึ้นมาในหัวใจ ไม่เป็นไรถ้าเธอหายใจไม่ออก ฉันจะเป็นคนผายปอดให้เธอเอง แซนฟาโรเอลพูดออกมาพร้อมกับยกมือของเขาขึ้นมาลูบที่ ปอยผมที่ปิดหน้าของลลิตาอย่างอ่อนโยนทำให้ลลิตาเกิดความรู้สึกหวั่นไหวหัวใจเต้นรัวๆตอนนี้จนกลัวว่าผู้ชายคนนี้จะได้ยินเสียงหัวใจของเธอด้วยซ้ำ ไม่ต้องค่ะ แค่คุณเอลลุกจากตัวของฉัน ฉันก็หายใจง่ายแล้ว ลลิตาตอบกลับไปเสียงเบาๆไม่เต็มเสียงเท่าไหร่นัก ร่างสูงใหญ่ลุกจากตัวของลลิตาแล้วเดินเข้าไปในห้องอาบน้ำที่เป็นกระจก มองเห็นอะไรจนหมด เรือนร่างเปลือยเปล่าของแซนฟาโรเอลปรากฏขึ้นมาเมื่อเขาถอดเสื้อคลุมออกแล้วเดินเข้าไปอาบน้ำ ด้วยท่าทางที่ปกติมากเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นครั้งนี้ลลิตาถึงกับตกใจกับเหตุการณ์ตรงหน้าอย่างมากเธอรีบเบี่ยงสายตาหลบไปทางอื่นเพื่อที่จะไม่มองเห็นเรือนร่างที่เปลือยเปล่าของชายคนนี้ ทำอะไรไม่อายบ้างหรือไง เนี่ยฉันอยู่ในห้องด้วยนะ ฉันไม่ใช่อากาศ ที่อยู่ที่นี่ลอยไปลอยมานะ ลลิตาพูดออกมาเบาๆกับตัวเอง เวลาต่อมาไม่นานร่างใหญ่ก็เดินออกมาจากห้องอาบน้ำพร้อมกับสวมใส่เสื้อคลุมตัวใหญ่ สายตามองมาที่ลลิตาที่หลับตาอยู่ตอนนี้ หลับตาทำไมเห็นของดีออกนะเธอจะดีใจมากกว่า เสียงพูดของแซนฟาราเอลพูดออกมาก่อนที่จะเดินไปเลือกเสื้อผ้ามาสวมใส่แบบสบายตัว ลืมตาได้แล้วไม่เห็นต้องอาย ฉันที่เปลือยเปล่าเองยังไม่อายเลย เธอจะอายทำไม เสียงเข้มพูดออกมาอีกครั้ง ฉันไม่ได้หน้าหนาเหมือนคุณนี่ไอ้โรคจิต ลลิตาพูดออกมาเป็นภาษาไทยที่แซนฟาราเอลฟังไม่ออก เธอพูดอะไรฉันไม่เข้าใจ เสียงเยือกเย็นพูดออกมาก่อนคว้าเอาตัวลลิตามานั่งที่ตักของเขาอย่างรวดเร็วและคล่องแคล่ว ด้วยความว่องไวในการประชิดตัวคนอื่น สุดๆเหมาะสมแล้วที่เป็นมาเฟีย เปล่าฉันไม่ได้พูดอะไรก็แค่อยากจะรู้ว่าผู้หญิงมากมายทำไมคุณถึงเลือกที่จะจับตัวฉันมา คุณมีเงินมากมายอยากจะได้ผู้หญิงแบบไหนก็ได้ไม่น่าจะไม่ได้นะ ทำไมต้องเป็นฉันด้วยที่ถูกจับตัวมา ฉันยังมีงานที่จะต้องทำอีกมากมาย คุณจับตัวฉันมาแบบนี้งานของฉันเสียหายกันพอดี ลลิตาพูดออกมาในสิ่งที่เธอสงสัย งานของเธอไม่เสียหายหรอก ฉันจะให้เธอทำที่นี่และอยู่ที่นี่ระหว่างที่ฉันอยู่กับเธอ แซนฟาโรเอลพูดออกมาพร้อมกับลูบเบาๆไปที่แผ่นหลังของร่างบางตอนนี้ จริงเหรอ คุณจะให้ฉันทำงานได้ใช่ไหม ฉันใช้แค่โน้ตบุ๊กตัวเดียวเท่านั้นก็ทำงานของฉันได้แล้ว ลลิตาพูดออกมาด้วยสายตาที่กระตือรือร้นอย่างมากที่เธอจะได้ทำงานของเธอ ฉันจะให้คนนำของมาให้เธอไม่มีปัญหาเรื่องเล็กน้อยแค่นี้ แต่ฉันมีเรื่องใหญ่อยู่ตอนนี้ ถ้าเธอช่วยฉันแก้ไขปัญหาเรื่องใหญ่ของฉันได้หมด ฉันจะทำตามที่เธอต้องการ แซนฟาโรเอลพูดออกมาด้วยน้ำเสียงที่แปลกไปนั่นคือเสียงที่กระหายอย่างบอกไม่ถูกที่ลลิตาสัมผัสได้ ทำอะไรกันถ้าเป็นเรื่องลามกอนาจารฉันขอปฏิเสธทันที ลลิตาพูดออกมาก่อนที่จะพยายามลุกจากตักของแซนฟาโรเอล ลามกอนาจารอะไร มันเป็นเรื่องธรรมชาติของมนุษย์ทุกคนที่เกิดมา เพราะเธอ
เพราะเธอนั่นแหละที่ทำให้ฉันเกิดอารมณ์ขึ้นมาตอนนี้ แซนฟาโรเอลพูดออกมาอีกครั้งพร้อมกับมีอะไรที่กำลังดันที่ก้นงอนงามของลลิตาตอนนี้ ทำให้เธอรู้ทันทีว่าแซนฟาโรเอลต้องการอะไร มีอะไรกำลังดันขึ้นมาใส่ฉัน ฉันไม่ทำให้คุณหรอกนะ ลลิตาพูดปฏิเสธทันควัน ร่างใหญ่พลิกตัวของลลิตา ลงมาที่เตียงทันทีและค่อมร่างของลลิตาเอาไว้ก่อนที่จะประกบปากมอบจูบให้ลลิตา ทำให้ลลิตาเคลิบเคลิ้มตามอารมณ์ของเขาในตอนนี้ เจ้าน้องชายที่ตื่นขึ้นมานั้นก็เสียดสีกับเรียวขาสวยของลลิตาทำให้เกิดความต้องการอย่างแรงกล้ามาก จากที่ต่อต้านในครั้งแรกก็อ่อนระทวยเมื่อเจอจูบที่ต้องมนต์เสน่ห์มากๆจากคนที่มากประสบการณ์ผ่านหญิงมากมายก็ย่อมทำให้ร่างบางที่ไม่เคยจูบหรือสัมผัสผู้ชายแนบชิดแบบนี้ทำให้เธอผู้อ่อนประสบการณ์เกิดความหวั่นไหวและคล้อยตามผู้มากประสบการณ์อย่างร่างสูงใหญ่ตอนนี้ง่ายดายมาก ช่วยฉันหน่อยได้ไหม เสียงทนไม่ไหวของแซนฟาราเอลพูดออกมาอย่างขอร้องแบบที่เขาไม่เคยจะต้องอดทนมากถึงเพียงนี้เลยกับเรื่องแบบนี้สักครั้งในชีวิต ลลิตาที่ตอนนี้เหมือนสติไม่อยู่กับเนื้อกับตัวเธอกำลังต้องมนต์เสน่ห์ของแซนฟาโรเอล ก็พยักหน้ารับทั้งที่ไม่เคยทำกับชายใดมาก่อน ลันไม่เคยทำแบบนี้ให้ใคร เสียงแผ่วเบาพูดออกมาอย่างเอียงอาย ร่างสูงใหญ่ของแซนฟาราเอลยิ้มกริ่มในความใสๆไม่มีประสบการณ์ของลลิตา ก่อนที่เขาจะเป็นคนนำร่องให้ลลิตา ก่อนนำมือของเธอไปจับเจ้าแก่นกายที่ใหญ่ ให้เธอสัมผัสไปมาเบาๆก่อนที่เธอจะคุ้นมือในเวลาไม่นานลลิตาก็ทำอย่างห้ามมือของเธอไม่ได้ที่จะทำแบบนี้ต่อไป แซนฟาโรเอลครางออกมาด้วยความเสียวอย่างมากจนครางออกมาอย่างพอใจสุดๆแค่มือของเธอก็ทำให้เขาคลั่งมากถึงเพียงนี้ ถ้าได้เข้าไปในร่างกายของเธอเขาจะรู้สึกถึงจุดสุดยอดมากแค่ไหนนะ ความสุขที่ยังไม่เคยมี ยามที่เขามีอะไรกับหญิงคนอื่น ก็ไม่เคยมีความสุขแบบนี้ ที่ลลิตาทำให้เขาเลย เขาคงจะคลั่งไคล้เธอมากแน่แท้แล้วตอนนี้ ลลิตาลูบไล้เจ้าแก่นกายนั้นอย่างกับคนที่ไม่เคยทำและเกิดความสงสัยมากในประสบการณ์ใหม่ครั้งนี้ เวลาต่อมาไม่นานร่างใหญ่ก็ถึงจุดสุดยอดเสร็จสมอารมณ์หมายก่อนที่จะก้มลงไปมอบจูบให้ลลิตาอีกครั้งอย่างนุ่มนวลอ่อนโยนอ่อนหวานมากแบบที่ไม่เคยจูบหญิงคนใดมาก่อนหวานมากแบบที่ไม่เคยเลยสักครั้งที่เขาจะทำให้กับหญิงคนใดในชีวิตที่ผ่านมาของเขา การคลั่งไคล้และความต้องการของคนเรานั้นมีมากจริงๆ